ร่วมสุขภาพดีโดย โฮมแอนด์เดคคอร์ สองพันสิบสาม ที่ไบเทคบางนา
สวัสดีครับ มีคำถามนะครับว่าเคยได้รับการผ่าตัดฝังเหล็กเอาไว้บริเวณรอบเข่านะครับ จะมีปัญหาและมีผลเสียอะไรไหมในอนาคตนะครับ การผ่าตัดฝังเหล็กเพื่อดามให้กระดูกที่มีปัญหานั้นติดกัน เมื่อผ่านพ้นระยะเวลาที่กระดูกติดไปแล้ว เหล็กนี้จะไม่เป็นสนิมนะครับ เพราะว่าเหล็กปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ทำมาจากตัวเนื้อเหล็กธรรมดาใช้สเตนเลสสตีลและก็ไทเทเนียมเป็นส่วนใหญ่ ยกเว้นบางกรณีนะครับ ผู้ป่วยมีอาการระคายเคือง หรือว่าผิวหนังบาง เนื้อไขมันน้อยทำให้เหล็กและก็บริเวณน็อตที่ยึดตึงเอาไว้นั้นเริ่มนูนและกดเจ็บนะครับ ปัญหาเหล่านี้ก็อาจจะแนะนำให้ผ่าตัดเอาเหล็กออก แต่ถ้าผู้ป่วยไม่มีปัญหาอะไรเลยจากการใช้งานแม้มีเหล็กฝังในร่างกายก็ไม่เป็นโทษอะไรนะครับ ไม่เกิดผลเสียไม่เกิดมะเร็งใดๆทั้งสิ้นนะครับ